เออพี่น้ำเพชร คุณพ่อ คุณป้าฝากคุณพ่อด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
พี่น้ำเพชรคะ พี่น้ำเพชรรอน้ำพลอยด้วยค่ะ
คุณทันเป็นหยังจังไปบอกจัง
ฉันรู้หรอกนะอำไพ ว่าน้ำเพชรรักใคร แต่จะให้ฉันเอาอนาคตของน้ำเพชรไปฝากไว้กับคนคนนั้นไม่ได้ และอีกอย่างฉันก็ไม่อยากให้ลูกเกลียดฉันด้วย แล้วนี่ฉันต้องทำยังไงดีล่ะอำไพ
เขาสิตายเลยยังบ่ฮู้จะบอกว่าสิเฮ็ดจังใด ปานนั้นละปากว่าย่านลูกสร้างลูกสร้างเจ้าสิไปกีดกันเขาเฮ็ดหยัง เจ้าบ่ฮู้บอกว่าปะกวนกับน้ำเพชรคุณน้ำเพชรนั่นเขาฮักกันซ้ำใด สร้างว่าแม่นสมัยข่อยเป็นสาวๆเนาะข่อยสิหอบกับเอานี่เล่นแล้วมันไปรถผู้บ่าวนี่ข่อยสิบ่สะกวนพ่อยังเจ้าเลยมองมันละจูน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 สิตายเด้
อำไพ
เงียบไปเลยนะเจ้า เจ้าเข้าใจบ่ว่าเจ้าเลี้ยงลูกได้แต่โตมันแต่ว่าร่างกายเนี่ยเจ้าเลี้ยงมันบ่ได้ เข้าใจบ่ค่ะ
ถ้าว่าน้ำเพชรโตเป็นสาวจริง ก็น่าจะฟังคำพูดของฉันที่เป็นพ่อมั่งสิ ขอแค่นี้เอง
คุณท่านค่ะ อันอีสันขอประทานโทษหลายๆด้วยค่ะ คือว่าคุณน้ำเพชรนั่นเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะจังได๋เพิ่นก็ต้องเลือกทางเดินชีวิตเพิ่นได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ คุณท่านไปพักผ่อนก่อนเถอะค่ะ
พักอีกแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้ไปงานเปิดตัวตลาดใหม่พ่อใหญ่อานนท์นั่น เดี๋ยวมันสิอยู่บ่ฮอดมื้ออื่นเด้อค่ะ
ฉันอยู่ได้
โอ้ยคันแม่นสมัยข่อยเป็นสาวๆเจ้าคือสิได้ข่อยเป็นเมียแล้วเนาะ
วันนี้พวกเรามาเร็วพวกเรามาไปร่วมด้วยช่วยยินดี โอ้โหตลาดนี้มันจึงสุขีให้สมกับที่มี เจ้าของคือคุณอานนท์และอัชราผู้ดีเก่าและเขามีลูกสาวสุดสวยปากกาชอบทำหน้าเชิดวันนี้พวกเขามาเปิดตลาดพร้อมกับบอกว่า เลิกดี
สวยสวยคุณพ่อ สวยมากเลยอัชราตลาดเราดูสิ แม่เท่าที่พี่เคยเห็นนี่มีแต่คนเดินตลาด คนแถวนี้นี่เขานั่งตลาดกันนะอัชรา กฤษบดินทร์ ผมดีใจมากเลยนะ ที่ได้คนเก่งๆอย่างคุณ มาปรับปรุงตลาดผม ให้เป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจนได้
จริงค่ะคุณพี่ ดูตลาดใหม่ของเราสิคะ ช่างใหญ่แล้วก็ดูดี สมกับเป็นตลาดวิบูลย์ทรัพย์จริงๆเลยค่ะคุณพี่
<laughs>
แหมยังดีนะคะคุณ
เนตรนภามั่นใจตั้งแต่แรกเลยค่ะคุณพ่อ ว่าพี่กฤษบดินทร์ของเนตรนภาต้องทำได้ค่ะ
จ้าลูกพ่อ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ เพราะตลาดแห่งนี้ ก็เปรียบเสมือนเป็นตลาดของผมเหมือนกัน ผมจึงอยากให้มันดูดี และยิ่งใหญ่ที่สุดไงล่ะ
พี่กฤษบดินทร์น่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะเดี๋ยวให้รางวัล
จริงจ้ะลูก คุณพี่คะว่าแต่แขกเรือของเรายังมากันไม่ครบอีกเหรอคะเนี่ยขาดใครนะคะคุณพี่ดิฉันก็เชิญมาเกือบจะหมด
สวัสดีครับคุณอานนท์คุณอัชรา
พูดยังไม่ทันขาดคำ แขกคุณพี่มาแล้วค่ะ
ผมต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับการเปิดตลาดใหม่ของคุณในครั้งนี้ ขอให้ตลาดของคุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับ อ๋อนี่ครับของฝากเล็กๆน้อยๆ
ไหตกกระดีครับท่าน
แม่ อะไรนะปกรณ์
ไหตกกระดีครับ
ไหตกกะดี แม่ ท่าทางคงเจ็บละสินะ
จะรับได้นะครับท่าน
ผมขอบคุณคุณมากเลยนะคุณจรัส ที่เอาไหตกกะดีมาให้ผม อัชราอยากได้อยู่พอดี พอดีไหใบเก่ามันไม่ค่อยดีน่ะ ผมจะปรับปรุงตลาดแห่งนี้คนเดียวไม่ได้หรอกครับ ถ้าหากไม่มีคุณกฤษบดินทร์คอยให้ความช่วยเหลือผมในด้านต่างๆครับคุณจรัส
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณพ่อ ให้ตกกระดี ให้ตกกระดี ให้ตกกระดีเหรอคะ อะไรตกกระไดนะ พี่กิตบดินทร์ของเนตรนภาเก่งที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ เหมาะสมกับที่จะเป็
ลูกเนตรวางตัวดีๆหน่อยสิลูก
น
อ๋อคุณกฤษบดินทร์ครับ ผมลืมแนะนำไปนี่คุณจรัสครับ เป็นเจ้าของโรงสีสุนทรภักดีเป็นที่พึ่งคนสำคัญของชาวไร่ชาวนาที่นี่เลยล่ะครับ
อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีค่ะแหมดิฉันเพิ่งเห็นนะคะคุณจรัสแหมแล้วหนูน้ำเพชรกับหนูน้ำพลอยเนี่ยไม่มาด้วยเหรอคะ
สวัสดีครับคุณอัชรา อ๋อ หนูน้ำเพชรกับหนูน้ำพลอยนี่สงสัยจะยุ่งงานอยู่ที่โรงสีอยู่นะครับ
อ๋อ
อีกสักประเดี๋ยวคงจะตามมาแล้วล่ะ
ค่ะ จะตายเนาะ
ผมพอที่จะรู้จักชื่อเสียงเรียงนาม แต่ผมไม่ทราบว่าคุณจะจรัสจะมีสง่าราศีเพียงนี้ หากว่าผมอยากจะค้าขายข้าวบ้าง ผมต้องทำยังไงดีครับ
แม่ คุณกฤษประเด็นนี้ช่างสมกับเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงจริงๆเลยนะครับ แต่ผมคงจะให้คุณร่วมลงทุนค้าข้าวด้วยไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมเองก็ยังมีประกรณ์คอยช่วยเหลืออยู่ และอีกอย่าง ผมก็ยังอยากเก็บโรงสีของผม ไว้ให้กับลูกสาวทั้งสองคนอีกด้วย
ผมเข้าใจครับ แต่หากคุณจรัส อยากจะปรับปรุงโรงสี ให้กลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วล่ะก็ ปรึกษาผมได้นะครับ
แม่ ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อเสนอดีๆที่คุณกฤษบดินทร์มีให้นะครับ แต่ผมคงจะไม่เปลี่ยนแปลงมันแน่นอนครับ เพราะว่าโรงสีของผม ยังคงต้องเป็นที่พึ่งให้กับชาวไร่ชาวนาในละแวกนี้อยู่
ผมอยากให้คุณจรัสเก็บไปคิดดีๆก่อนตัดสินใจนะครับ ผมเชื่อว่ากำไรครั้งนี้ คงเป็นกำไรมหาศาลเลยทีเดียว
โอ้ว้าว นี่ก้อนหรือหนอชาเขียวกันเนี่ย เป็นฟองเป็นฟองเชียว เขียวทั้งตัว นี่เธอเป็นคุณนายมาจากบ้านนอกบ้านนาหรือไงจ๊ะ นี่นางเด็กคนนี้ดิ
จริงสิลูกอ่ะดูสิคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่ก็นึกว่า คุณนายผู้ใหญ่บ้านว้า คุณนายผู้ใหญ่บ้านกับคุณพี่บ้านนอกมากเลยนะคะ
ผมต้องขอโทษทุกท่าน ที่ไม่ได้บอกก่อนล่วงหน้านะครับ นี่แม่ผมชื่อ
ว้ายสวัสดีค่ะ แหมดิฉันคิดไว้แล้วเชียวเห็นเดินมาแต่ไกลนี่ราศีจับวิบวับวิบวับเลยทีเดียวนะคะ แหมใช่ไหมคะคุณพี่ คุณพี่ใช่ไหมคะ
จ้า
เออเชิญเชิญได้เลยนะคะเที่ยวชมตลาดของเราก่อนนะคะคุณคุณหญิงคุณหญิงหรือคุณนายเนี่ย ขอตัวก่อนนะคะ คุณพี่คะดิฉันขอตัวไป
อ้าวคุณช่อ
เอาคุณจรัส
ผมไม่คิดเลยว่าเราจะได้เจอกันเร็วกว่า
คุณแม่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่งานฉันเนี่ย
พ่อมาได้ไงครับเนี่ยเมามากแล้วครับกลับบ้านก่อนนะพ่อนะ
เอาปากกา
ทำอะไรสักอย่างสิปกรณ์
ก่อนดูแล
ชอบปากกา
ครับ
ปล่อยฉันนะ
เฮ้ย
พ่อ
มันแตะต้องแม่ฉันยังไงให้กี่โมง
เอ้าปกรณ์
ลูกใจเย็นๆลูก
ปล่อยผมนะแม่
พาพ่อแกกลับไปบ้านก่อนไป
แล้วมาห้ามผมทำไม
กลับไปเร็วสิ
ครับคุณท่านพ่อครับ
เย็นนะ
ชอบปากกาไปเลยนะ
ก่อนพ่อ
เล่นมาก่อน ชอบปากกา
เออ
เดี๋ยวพ่อ
ผมคงต้องขอโทษแทนปกรณ์และพ่อของเขาด้วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ ผมขอตัวลากลับก่อนเลยแล้วกัน
ผมไม่นึกว่าจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นขอโทษด้วยจริงๆนะครับคุณจรัส
ครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับผมโชคดีครับ คุณกฤษบดินทร์ ผมว่าคุณกับเออคุณ
ดิฉันชื่อช่อทิพย์ค่ะ
โอ้คุณช่อทิพย์ผมว่าเข้าไปคุยกันต่อที่บ้านผมดีกว่านะครับ
ค่ะ
ไปนะกฤษบดินทร์
ไปเถอะลูก
ค่อยพูดค่อยจากันก็ได้ คุณก็เป็นถึงนักธุรกิจจะไปมีเรื่องมีราวกับไอ้พวกขี้เมามันทำไมกฤษบดินทร์
ใช่ค่ะ
ไอ้ขี้เมา
ไปหาอะไรแล้วร้อนกินที่บ้านผมดีกว่า
มีน้ำยาอะไรล่ะ อย่าให้เจออีกนะ
นี่เหรอตลาดวิบูลย์ทรัพย์ ใหญ่สมคำล่ำลือจริงๆว่าแต่เราจะไปตามหาแม่ได้ที่ไหนนะ
แล้ว แล้วคุณพ่ออยู่ไหนกันนะ น้ำพลอยตามหาตั้งนานแล้ว ตลาดก็ใหญ่โต ใครจะหาเจอ คุณพ่อนะคุณพ่อ อุ้ย นี่คุณ คุณเดินยังไงของคุณเนี่ย ไม่ดูตามม้าตาเรือบ้างเลยหรือไงคะ
ขอโทษครับเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ
ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ เอ่อ แล้วว่าแต่คุณเป็นใคร ทำไมดิฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ผมชื่อกฤษดาครับผมมาจากพระนคร
พระนคร เอ่อ ฉันชื่อน้ำพลอยนะคะ คุณคะ พระนครเนี่ย มันทั้งใหญ่ เจริญ แล้วก็สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับคุณน้ำพลอย
ฉันอยากจะไปบ้างจังเลย
เออเออคุณน้ำพลอยครับ
คะ
เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนคุณน้ำพลอย กำลังมองหาอะไรสักอย่างกำลังตามหาใครอยู่หรือเปล่าครับ
เออใช่ค่ะ คือ น้ำพลอยพลัดหลงกับคุณพ่อนะคะ
พอดีเลยครับคุณน้ำพลอยผมก็ตามหาคุณแม่ผมอยู่เหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้นะครับ
เออคุณคะ เดี๋ยวดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ลืมไปว่าดิฉันรีบ ขอตัวก่อนนะคะ
เอาคุณน้ำพลอยเราผมด้วยคุณน้ำพลอยคุณน้ำพลอยเดี๋ยวคุณน้ำพลอยครับ
พ่อเมามากแล้วนะครับกลับบ้านก่อนนะพ่อนะพ่อกลับบ้านก่อนเถอะครับพ่อกลับบ้านกลับบ้านก่อนเถอะพ่อ
ไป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  ไป ไป ไป
พ่อ
ชอบปากกาชอบปากกา
พ่อ พ่อ
เอ้ย
พ่อ ชอบปากกาเขาเป็นใครครับ เขาสำคัญกับพ่อมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็สำคัญสิวะ ก็คนที่เองเห็นวันนี้ นั่นน่ะมันแม่เอง
แม่ แม่ ไหนพ่อบอกว่าแม่ผมตายไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ แม่ผมตายไปแล้วไม่ใช่เหรอครับพ่อแม่ผมตายไปแล้วแม่ผมตายไปแล้ว
ไอ้ปากกร แม่เองอะ ไม่ได้ตายไปไหนหรอก แม่เอง มันทิ้งเองไปตั้งแต่เองเกิด
ถ้าหากเขาจะทิ้งเราไป แล้ว แล้วเขาจะกลับมาอีกทำไมล่ะครับ เขากลับมาทำไมพ่อ เขากลับมาทำไมพ่อเขากลับมาอีกทำไม
ไอ้ปกรณ์ พ่อขอโทษลูก พ่อเสียใจ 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 ที่ไม่ได้ตามแม่ไปในวันนั้น ปกรณ์
ครับ
พ่ออยากให้แก ไปตามแม่แกกลับมาจะได้หรือเปล่าลูก
ครับพ่อ ถ้าหากเขาคนนั้นเป็นแม่ของผมจริง ผมจะไปตามเขากลับมา แต่พ่อต้องไปกับผมนะครับ เราไปตามแม่ด้วยกันนะครับพ่อไปหาแม่นะครับพ่อ
ไอ้ปกรณ์ แกดูสภาพพ่อตอนนี้สิ
ทำไมครับพ่อ
แก เป็นลูกของช่อปากกา ถ้าแกไป แม่แกต้องกลับมาแน่
แล้ว แล้วผมต้องทำยังไงล่ะครับ
เนี่ยปกรณ์ เป็นสัญญา ระหว่างพ่อกับแม่ ว่าเราจะรักกันตลอดไป ปกรณ์ลูก
ครับ
ถ้าแกไป พ่อคิดว่า แกอาจจะได้แต่งงานกับน้ำเพชร คนที่แกรักนะลูก
ครับพ่อ ผมจะไปตามแม่กลับมา เพื่อผมจะได้แต่งงานกับน้ำเพชร แล้วเราก็จะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกนะครับพ่อ พ่อครับ ถ้างั้น วันนี้ผมไปเตรียมกับข้าวให้พ่อกินนะครับ พอดีผมได้กับข้าวจากโรงสี เดี๋ยวผมไปเตรียมให้พ่อกินนะครับ
โอ้ปกรณ์ แกต้องทำให้สำเร็จนะลูก พ่อเชื่อมั่นในตัวแก ช่อปากกา คุณไปอยู่ไหนมา
โอ๊ย อากาศวันนี้สดชื่นดีจัง เอ๊ะ ดอกไม้เหี่ยวหมดแล้วนี่ เด็กๆก็ไม่รู้จักรดน้ำต้นไม้เลยนะ อ้าว นกแก้วของฉัน แล้ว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 พูดได้หรือยัง แก้วจ๋า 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 โอ๊ย นกแก้ว นกแก้ว
บ้านแม่ช่อปากกาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ แม่ชอบปากกา ใช่แม่ชอบปากกาหรือเปล่าครับ
นี่ใครมาเอะอะโวยวายหน้าบ้านแต่เช้า มาหาใครหรือจ๊ะพ่อหนุ่ม
แม่ ผมมาหาแม่นั่นแหละครับแม่ครับพ่อให้ผมมาตามแม่กลับบ้าน
นี่
กลับไปอยู่ด้วยกันนะครับแม่
นี่เธอเป็นคนติดตามคุณจรัสทำไมเธอถึงคิดว่า ฉันเป็นแม่เธอล่ะ
นี่ครับแม่ พ่อให้สร้อยเส้นนี้ผมมา แล้วพ่อยังบอกอีกว่า เป็นของที่พ่อกับแม่ สัญญาว่าจะรักกันตลอดไป
นี่ นี่เธอบอกว่าเธอได้สร้อยเส้นนี้ มาจากพ่อเธองั้นเหรอ
ครับ แต่ ทำไมแม่ต้องทิ้งพวกเราไปด้วยล่ะครับ
โถลูก แม่ แม่ แม่มีเหตุผลบางอย่างที่ต้องทิ้งพวกเธอไป
เหตุผล เหตุผลอะไรหรอครับแม่ ตั้งแต่ผมเกิดมา ผมยังไม่เคยได้รับความรักจากแม่เลย
แม่ แม่ไม่ได้อยากทิ้งเธอไปเลยนะปกรณ์ แต่แม่
แต่ แต่อะไรหรอครับแม่
คือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้จ้ะลูก
กระเป๋าตังค์ที่อยู่ในลิ้นชักหายไปไหนนะ แล้วนั่นก็เป็นเงินก้อนสุดท้าย แล้วเราจะเอาอะไรซื้อนมให้ลูกกินล่ะ คุณประทีป ต้องเป็นคุณประทีปแน่ๆ คุณประทีป คุณประทีปคุณอยู่ที่ไหนอะคุณประทีป คุณประทีปคุณอยู่ที่ไหน คุณประทีปคุณออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ยนี่คุณจะเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย
คุณเห็นกระเป๋าเงินที่อยู่ในลิ้นชักไหม ฉันเก็บไว้ในนั้นน่ะ
เงินตั้งเยอะตั้งแยะ มันจะไปไหนได้
แต่นั่นมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเรานะ นี่นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณเอาเงินก้อนนั้น ไปกินเหล้าจนหมด คุณอย่าบอกนะคุณประทีปคุณอย่าบอกนะว่าคุณ
นี่จอปากกา นี่คุณเป็นเมียผมนะ คุณมีหน้าที่ลิงลวกอย่างเดียว คุณไม่มีสิทธิ์มาเถียงผม
ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้ ฉันจะไม่อยู่ที่นี่ ฉันจะไม่อยู่ที่นี่
และนี่คุณจะไปไหน นี่คุณจะทิ้งไอ้เด็กตาดำๆนั่นไว้กับผมเหรอ ผมไม่ยอมหรอกนะ
ฉันฝากลูกไว้ก่อนนะ และฉันสัญญา ว่าฉันจะกลับมารับลูก
ชอบปากกา คุณออกมานี่นะชอบปากกา
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มีนา แม่ถึงทิ้งพวกเราไป
โถลูก ตอนนี้ฐานะแม่ก็ดีขึ้น เราจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งนะจ๊ะลูก
จริงนะครับ ถ้าเช่นนั้น ผมก็สามารถที่จะ แต่งงานกับผู้หญิงที่ผมรักได้แล้วสินะ
ได้สิจ๊ะลูก ตอนนี้แม่มีเงินทองมากมาย มากพอที่จะซื้อ เอ่อ ที่จะสู่ขอผู้หญิงให้ลูกสักกี่คนก็ได้นะจ๊ะ
แต่ผู้หญิงคนนั้นคือคุณน้ำเพชรนะครับแม่ ผมรักเธอมาก แต่ ฐานะของผมกับเขา เราแตกต่างกันมากเลยครับ
ก็ ถ้าหากลูกรักเธอจริง แม่จะสู่ขอให้ แต่ แต่ปากรต้องทำอะไรให้แม่บางอย่างนะจ๊ะลูก
จริงนะครับ ผมทำได้ทุกอย่างครับ เพื่อจะได้แต่งงานกับน้ำเพชร
พอดีแม่ได้ยินมาว่าโรงสีกำลังมีปัญหา
ครับ
แม่เองก็รู้จักกับพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่ง แม่คิดว่าเขาน่าจะพอช่วยลูกได้นะจ๊ะ
แต่แม่ครับ แล้วเขาจะเชื่อใจได้ขนาดไหนครับแม่
ปกรณ์ ปกรณ์ไม่รักแม่ ปกรณ์ไม่เชื่อใจแม่เหรอลูก
แม่ ครับครับแม่ เชื่อใจครับแม่เชื่อ เชื่อครับ แม่จะให้ผมทำอะไรเหรอครับ
แม่ฝากนี่ไปให้คุณจรัสด้วยนะจ๊ะลูก แล้วแม่ก็เชื่อว่าลูกชายแม่ต้องทำได้แน่นอนจ้ะ
ครับแม่
ดูลูกชายแม่สิ ตัวโตขึ้นจนแม่แทบจำไม่ได้เลยนะลูก
ครับ